เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Century Club เลยนะว่าคนก็ทวินหาหรือตามหาคริสเตียโนโรนัลโด ปี ซี ซี ซึ่งโอกาสที่จะออกเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้นะครับเพราะแม่งออกยากแน่นอนทำมาแค่หลอกหลอนเราเฉยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Epic กับ Legend แต่ว่าของดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ตรงนี้ไอการ์ดที่เราเลือกเนี่ยว่าเติม แปดพัน เนี่ยเราเอาจะเอาทางด้านของอะไรครับไอคอน ที เอ็ม ไหมหรือว่าจะการันตีบอกแปดไหมนั่นเองซึ่งเอาจริงนะเราคิดว่าเล่นไอคอน ที เอ็ม เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ของดีเนี่ยมากกว่านั่นเองนะครับก็ไม่เสียเวลากดไปเลยแล้วกันครับ หนึ่งหมื่น ปืบครั้งแรกครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าเรียบร้อยแค่นี้พอเราชิวๆสวัสดีครับสวัสดีครับขอบมากครับเอาละแลกครบไปที่เรียบร้อยแล้วได้สามร้อยกว่าตั๋วแล้วก็น่าจะอันนี้เงินหนึ่งแสนอันนี้หกถึงแปดร้อยสามแต่มันมี Homegrown พี่ว่าเอานี้ไม่ดีกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยได้สองแสนล้านแล้วนี่แลกของรางวัลไปเลยครับแล้วก็อันนี้ครบพอดีไปครับผมอะไรตั๋วไม่พอเอาก็สามร้อยตั๋วไม่ใช่เหรอโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็รับอู้ในไซเลนได้กระทิงแล้วก็โค้ดกองกลางด้วยแล้วก็นี่เลยครับสิ่งที่สำคัญครับเติม สามพัน เนี่ยเราเอาทางด้านของการอัปเกรดซ้ำกับมีการทางด้านของป้องกันเราป้องกันตีแตกละกันแล้วก็นี่หกถึงแปดครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นไอคอน ที เอ็ม ละกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยเติมหมื่นหนึ่งเนี่ยมันจะมีเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบพี่ว่าเอาเจ็ดสิบก็พอหนึ่งร้อยยี่สิบพี่ไปเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหได้ของไม่ค่อยดีมันคูณสองใบก็จริงแต่มันไม่ดีนะครับเน้นชัวร์ดีกว่าครับกดรับเลยครับเอาละครับก็ตอนนี้ถ้าเติมที่หนึ่งก็โอ้โหน่าจะกันแบบ flow อ่ะล่ะเดี๋ยวตามไปดูด้านในว่าได้การ์ดอะไรกันมั่งครับ เงินมีหกแสนห้าครับโอ้โห อือหือ เงินนี้มีเจ็ดแสนนะเงินนี้แปดแสนนะครับได้เงินแปดแสนอะ โคตรเยอะ
ถึงต้องนี้เลยได้ไหมครับ ลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่ยังโอพีโจโจ้
เฮ้ยต้องนี่เลยก็ได้ไหมครับขอบคุณมากครับบอเช่โอมากครับเดี๋ยวต้องดูทีมหลังจากเปิดกิจกรรมเสร็จนะครับขอบคุณมากครับ โอ พี โจโจ้พอสครับได้เงินมาประมาณแปดแสนล้านแล้วอะโอ้โห ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับครับ โอ้เอาเรื่องเว้ยมา ยี่สิบสี่ ที เอส จัดไปครับโบะเฮ้ยยี่สิบสี่ ที เอส จริงว่ะ เฮ้ยยี่สิบสี่ ที เอส จริงว่ะ ฝรั่งเศสครับในตำแหน่งปีกขวาครับผมเฮ้ยเดมเบเหรอ โอ้โหเดล โยครับไม่รู้จักเลยครับใครเนี่ยโอ้แล้วมาสองใบด้วย แล้วก็เป็นทางด้านของโอ้โหโรดี้ด้วยครับฟาเบียนลุยครับโอ้ เราได้ของดีเยอะโอ้โหคาราสโก้รถสามครับ โอ้ยูโรนี้เราได้ตัวดีหลายตัวเลยนะเนี่ย โอ้ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เลยแล้วก็การ์ดใบต่อมาน่าจะเป็นใบนี้ครับการันตีบอกแปดแต่ว่าอาจจะเป็นปีเก่าๆหน่อยแล้วอะปีเก่าๆหน่อย การ์ดน้อยพอเน้นให้เงินอ่าได้เงินจริงๆครับรวยเกอร์ยี่สิบสี่รวยๆครับทันนะพี่วันนี้มาทันทันครับโอ้เพิ่งมาเปิดแล้วใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีเปิดสอง ไอ ดี เปิดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีอีกหนึ่ง ไอ ดี ด้วย ได้มาเป็น ปี เอฟ เอ ครับเยอรมันในตำแหน่งกองหลังครับโจโบเต็งเหรอเอ้ยแพงเหรอเนี่ยโบเต็งอะมูสโอ เซฟามุสตาฟี่ครับอดีตกองหลังอาร์เซนอลครับมุสตาฟี่มุสตาฟี่ลาต่อไปน่าจะเป็นใบนี้ครับยี่สิบสาม พี แอล ครับไม่รู้มันได้ของดีหรือเปล่าเลยนะยี่สิบสาม พี แอล เนี่ยก็น่าจะไม่ต้องคัดหรอกครับใบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากเพราะว่ามันเป็นใบที่เขาเรียกว่าแจกมาทำไมดีวะ
Okay.
แจกมาทำไมดีวะใบนี้ครับไอวอรี่โค้ดครับตำแหน่งกลางรับครับไอวอรี่โค้ดกลางรับฟองเคลซี่เหรอฟองเคลโอ้โหล้านล้านเลยเหรอโอ้โหบักจัดครับโอ้บักจัดครับฟองเคซี่ครับโหตกใจเลยดิตกใจเลยดิฝากกดไลค์กดติดตามอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไอดีอันนี้ไอดีของตัวเองครับอันนี้ไอดีตัวเองแต่ว่าไอดีต่อไปจะเป็นของออโต้แล้วไอดีของออโต้แล้วครับโอ้ล้านล้านเหรอเนี่ยโหออโต้เตรียมเสียตังค์เลยเนี่ยถ้าเปิดได้ล้านล้านแบบนี้ออโต้เตรียมเสียตังค์เลยอย่างเงี้ยเตรียมเสียตังค์เลยนี่เปิดไอดีแรกอ่าใบต่อมาไม่เสียเวลาครับโอ้โหแต่มี แอล แอล เอฟ เอ Spotlight ครับคือใบนี้ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับไปเลยครับ multi-class ครับใบนี้มาไอ้หนูเฮ้ยเป็น แอล เอ็น เหรอวะน่ะเฮ้ยของดีนี่กองโอ้เยอรมันกองหน้าโอโคเซ่นี่หว่าไม่แพงครับไม่แพงครับมิโรสลาฟโคเซ่ร้อยยี่สิบครับสองเอ้ยแต่ว่าถือว่าดีนะ แอล เอ็น ออกได้มาโคเซ่เนี่ยก็ถือว่าได้เพราะว่าพลังมันเริ่มต้นร้อยสิบหกแค่นั้นเองครับดีอยู่ดีอยู่มันแล้วแต่ดวงเลยอ่ะแซมมันแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่เราแล้วแต่ดวงด้วยมาดีเอ้ยมาดีพี่นันมาดีครับส่งนี้ถือว่ามาดีถือว่ามาดีอ่าต่อไปเราต้องเปิดโอ้โหแต่ร้อยสามหมดแล้วอะเอางี้เราดูไอคอนเนี่ยเอาไว้ใบรองสุดท้ายแล้วกันครับพี่ว่าใบนี้ใบนี้ใบเนี้ยเปิดใบไหนก่อนดีวะพี่ว่าต้องเอาเป็นปียูเว่อันนี้หกถึงแปดอันนี้ก็หกถึงแปดเหมือนกันเอามันก็การ์ดเดียวกันอ๋อแต่อันนี้มี แอล เอ็น เข้ามาด้วยนี่ว่ะ แอล เอ็น เข้ามาด้วยแล้วแต่ใช่แล้วแต่ จี เอ็ม ปรับเรทเลยครับนี่ใบนี้ครับหกต่อไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเลยครับเอาบวกหกมาแล้วกันครับ <laughs> มันจะหวังอะไรครับสมหวังก็แค่ชื่อหมาอะไรครับยี่สิบสาม hard worker ครับใบนี้เป็นเยอรมันครับในตำแหน่งปีกซ้ายแบ็กซ้ายเยอรมันครับแบ็กซ้ายเยอรมันนี่เรียบร้อยจังอะอเลซานเดอร์จังอะถ้าเป็นภาษาอีสานจังนี่คือแบบว่าถูกเต็มๆนะจังคักอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรจังอะชื่ออะไรไอ้จังจังลูกพ่อไอ้จังอะจุ้งเออดิโอ้โหผมจะรั่วเลยจังเนี่ยที่รู้จักเลยเนี่ย <laughs> ชินจังเลยครับอะไรคือชื่อเป็นอะไรเนี่ย เอจุดจังจังอะไรล่ะโอ้โหผมจะรั่วชื่อเขาไม่จริงเลยใบต่อมาใบนี้แล้วกันครับใบนี้ใบนี้เอ้ยแต่ว่าน่ารักนะแต่ว่าใบนี้น่ารักครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับไม่คือถ้าเราไปบอกเอ้ยพี่ผมไม่เอาปีแบบว่า homegrown แล้วออก homegrown ไงแล้วมา homegrown โอ้โหอย่างชุยเลยครับใบนี้โบตัสอีกแล้วดิเอาละครับเราเหลือการ์ดอยู่สามใบแล้วเนี่ยการ์ดสามใบแล้วเนี่ยโอ้โหเราไปกันไวด้วยนะเนี่ยคนญี่ปุ่นดิจังอะอะไรก็ต่อจังใบนี้เลยไม่ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาครับใบนี้มาลิดอาเทียนมามา homegrown come on bro come on bro homegrown เออเอออาร์ทีโอจบเลยอาเทียนนี้ไม่ walk เอาไม่ได้อะไรด้วยสเปนในตำแหน่งกลางรับเอ้ยเอ้าโรดี้นี่เฮ้ยไอ้น้องจริงเหรอโอ้โหลูคัสโตโร่ ขอบใจจ้ะโลคาโตโร่ โอ้โหเอาตังไปตีหลีหรือเปิดแพ้เดียวตีหลีดีกว่าครับมีแหงด้วยครับโอ้โหลูคัสโตโร่ไอเราก็นึกว่าโรดีโอ้โหถ้าโรดีนี่ก็ได้แอคอยู่ซะหน่อยนึงอะโรดีอะเปิดเร็วแท้เอาแน่นอนเราอย่าไปลีลาดิเนี่ยไปลีลานี่ครับเอาละใบนี้นี่ไอคอน ที เอ็ม ครับไปเลยครับไปอย่างไวครับไม่ต้องไปขอตัวนั้นตัวนี้มาเลยดีกว่าขอเห็นประเทศก่อนประเทศก่อนฮึบโอ้เซอร์เบียก่อนโอ้โหเนมันยาวีดิชโอ้โหแล้วเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยดิเนมันยาวีดิชรอยยี่ครับ รอยยี่เนมันยาวีดิชครับโอ้ ผมจะรั่วเลยผมจะรั่วเลยมา top เจ็ดสิบใบนี้ล่ะ ต้องคัดปะวะ เฮ้ยไม่ต้องคัดเอ้ยโอ้แต่ต้องคัดหน่อยนะประตูเนี่ยออกก่อนวะ ประตูต้องเอาออกก่อนวะ โอ้โหประตูเพียบเลยเนี่ย ประตูนี้ต้องเอาออกหน่อยครับประตูโอ้โหเยอะจัดครับประตู เฮ้ยประตูเยอะนะต้องคัดหน่อยครับ ประตูคือเยอะจัดเลย เอ๊บคาซิยาไม่เอาครับ แคสเปอร์ไม่เอาครับ โอ้โหประตูสามตัวไม่เอาครับ ฮึบ เอดินเชโก เออเคนนี่ดาวเกรชเออ แอชชี่โคอเล็กวิเซล เฮนริกลาสัน เราเป็นฟาวเกาเออฟาวเกาฟาวเกาชากิรี่ ฟาวเกาชากิรี่ ดิสเมอร์เทนกวาดาโด เมอร์เทนกวาดาโด ยานิกลิมาเน่นเอออย่างน้อยแม่งได้เล่นเหรอวะลิมาเน่นนะ ตัวไหนทรงไม่ไม่ไม่โอเคเนี่ยเราจะเอาออกครับโอ้แต่โอเคแล้วนี่ ได้แล้วนี่พี่โดมันไม่ออกอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปหวังเลยพี่โดอ่ะ ไม่ออกอยู่แล้วแหละพี่โดนี่ อย่าลืมชากิลี่เด้อครับครับผม โอ้ วันนี้พี่ต้นเปิดไหมครับพี่ต้นน่าจะไม่เปิดหรือเปล่าครับเอาจีขอออกให้หมดเออออกแล้วเอาโดออกเออเอาโดออกได้ดิ พี่เอาโดออกอยู่แล้วคิดว่าพี่ไม่กล้าเหรอวะ เอาออกแล้วดิ อย่าคิดว่าพี่ไม่กล้าดิน้องโอ้โหพี่กล้าหมดแหละ พี่กล้าหมดแหละครับ เออแม่งชอบออกล่างนะกูดัดเส้นเลยดินี่ดัดเส้นเลยดิเอาไว้ตัวล่างนี่ครับนี่ของจริงของจริงสวัสดีอันนี้ไงพี่ต้นมาพอดีเลยเนี่ย เนี่ยพี่ต้นมาพอดีเลยดิครับนี่ไงพี่ต้นมาพอดีเอ้ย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 ฟอรันใส่มาแล้วโอ้โหชาบี้โอเคได้ พร้อมพร้อมพร้อมไปนี้ บ่คาดหวังบ่ผิดหวังครับผม บ่หวังตัวใดดอก ให้อะไรก็ให้มาเหอะ มาน้องๆพิมพ์มาเลย เลวานดอฟสกี้เออมาเอาเลวานดอฟสกี้แล้วกันหวังแค่นี้พอเอาแค่เอ้ยเอางี้ขอเจอหลาดดีกว่านักเตะลิเวอร์พูลทำลิเวอร์พูลพอดีทำลิเวอร์พูลพอดีขอเจอหลาดขอเจอหลาดขอเจอหลาดหน่อยขอเจอหลาดหน่อยเออขอเจอหลาดเจอหลาด เฮ้ยเอโต้ไม่เอาแพงไปแพงไปเกรงใจด้วย เกรงใจด้วยเกรงใจด้วยกินเคฟอร่อยไหมโหคนแซ่เอ้ยไม่ใช่เคฟนะเว้ยวันนี้กินโรตีเว้ยวันนี้กินโรตีเว้ยเออเอ้ยขอขอขอเจอหลาดได้ไหมขอเจอหลาดแล้วกันไม่หวังเยอะหรอกสมหวังก็ชื่อหมาอะไรครับสำหรับผมอะ สมหวังอะ สมหวังอะสมหวังอะเจอแล้ว เฮ้ย ไอ้เจ้าก้อน ต้องเองแล้วอ่ะ พี่ว่าต้องให้เจ้าก้อนเปิดว่ะพลังก้อนคำมานี่นี่ก้อนคำก้อนคำมานี่เลย ก้อนคำก้อนคำเปิดไหมก้อนคำเปิดไหม ก้อนคำเปิดไหมวันนี้ ให้ก้อนคำเปิดให้ก้อนคำเปิด เย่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 ก้อนคำเปิดไหมก้อนคำเปิดไหม ไอ้เจ้าก้อนไอ้เจ้าก้อนไอ้เจ้าก้อน ก้อนเปิดไหมเปิดไหมครับ เปิด โอเค มาก้อน มาพลังกระต่ายน้อย นี่แน่ไอ้เจ้าก้อนว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเจ้าก้อนเจ้าก้อนเจ้าก้อน ไอ้ก้อนโปรตุเกสฝรั่งเศสครับกองหน้าเฮ้ยเอาองลีนี่ เฮ้ยอย่าว่า ชิโลดิโอ้โห ชิโลเจ้าก้อนไปเลยลูก ไอ้เจ้าก้อน ร้อยแปดดิ ร้อยแปดดิโห ผมจะรู้ผมนึกว่าองลีไปเจ้าก้อนไปโชคดีอองลี ชิลูดิเฮียชิลูดิ โอ้โหชิลู โอ้โห ซีซีมีอองลีไหมมีอองลีเออแต่อองลีมันเป็นปีกซ้ายนี่ว่ะเอออองลีปีกซ้ายนี่ว่ะโหลืมเลยว่ะ ลืมเลยเลยว่ะ ชิลูอีกเหรอ ชิลูอีกเหรอเนี่ยผมนี่ได้แต่ชิลูนะวันๆเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูกันนะ เงินเราได้มามันแปดแสนครับอันนี้รวมรวมไปแล้วกันเป็นสองล้าน ก็ประมาณสามล้านล้านได้อยู่นะเนี่ย เออสามล้านล้านได้อยู่นะเนี่ยชิลูเนี่ย เออประมาณสามล้านล้านครับ อืมก็ได้ไม่แย่ครับ
ตัวตึงมิลานนะเปิดโหม่งเอาพี่แกไม่อยู่
ขอบคุณเอาเอาพี่แกไม่อยู่เลยเหรอเขามาปล่อยนอกครับปล่อยนอกนะใครที่อยากได้ก็เอามันไปแล้วกันนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวไปดูไอดีที่สองกันต่อครับ
ไอ ดี เกม by แอดโอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม FC online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมยังมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก